สรุปผลงานเด่นอำเภอกลุ่มที่1เริ่มที่อำเภอฝางเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอฝาง ได้ออกลงพื้นที่สุ่มเก็บตัวอย่างตามกิจกรรมโครงการเฝ้าระวังไข้หวัดนก ในไก่ไข่ครั้งที่ 1/2567 โดยได้มีการแจกน้ำยาพ่น ทำลายเชื้อและเฝ้าระวังไข้หวัดนก จำนวนฟาร์ม GAP 3 ฟาร์ม GFM จำนวน 1 ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อย กิจกรรมเด่นที่ 2 สำนักงานปศุสัตว์อำเภอฝางร่วมกับ ตำรวจและปกครอง อำเภอ ร่วมตรวจที่พักซากและห้องเย็นเพื่อเฝ้าระวังผู้กระทำผิดและเฝ้าระวังโรคต่างๆในด้านปศุสัตว์ ซึ่งในการสนธิกำลังครั้งนี้ ได้ทำการตรวจห้องเย็นและที่พักซาก ทั้งหมด ในพื้นที่ของอำเภอฝางเป็นจำนวน 6 แห่งได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการเป็นอย่างดีเยี่ยม อำเภอชัยปราการเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอชัยปราการ ร่วมกับ ทีมงานกลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ ได้ตรวจมาตรฐานฟาร์มผึ้งชันณรงค์ซึ่งเป็นแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้ยื่น คำขอ ต่อมาตรฐานสินค้า GAP ในผึ้งชันณรงค์ และกิจกรรมเด่นที่ 2 ของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอชัยปราการ ได้ร่วมตรวจติดตามครุภัณฑ์ประจำปี 2567 เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าและถูกต้องตามกิจกรรมโครงการ โดยในครั้งนี้ได้ออกไปตรวจ กิจกรรมในการ ดูแลในเรื่องของอาหารหยาบของกลุ่มผู้เลี้ยงโคนมอำเภอชัยปราการ อำเภอเชียงดาวเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเชียงดาว ได้ออกสุ่มตรวจติดตาม ที่พักซากและห้องเย็นเพื่อเฝ้าระวังผู้กระทำผิดและเฝ้าระวังโรค สำคัญในปศุสัตว์ โดยได้ตรวจ ตาม ที่พักซากและห้องเย็น ที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเชียงดาวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และนอกจากนี้พนักงานจ้างเหมาเฝ้าระวังโรค ได้ออกสุ่มตรวจเยี่ยมฟาร์มเกษตรกรรายย่อยพร้อมให้คำแนะนำในการเฝ้าระวังป้องกันโรค สำคัญในสุกร และนอกจากนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเชียงดาวได้ร่วมกับกลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าตรวจต่อมาตรฐานฟาร์มไก่ไข่ในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อย อำเภอเวียงแหงเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแหง ได้ออกสุ่มตรวจ ฟาร์มเกษตรกรรายย่อย พร้อมให้คำแนะนำในการเฝ้าระวังป้องกันโรคในด้านปศุสัตว์หลายโรคเช่นโรค ASF เป็นต้น และนอกจากนี้ได้ให้องค์ความรู้ในการเฝ้าระวังป้องกัน เป็นไปด้วยความเรียบร้อย กิจกรรมเด่นที่ 2 สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแหงได้สนธิกำลังกับปกครองร่วมตรวจพื้นที่ซาก และห้องเย็น เพื่อเฝ้าระวังผู้กระทำผิดและเฝ้าระวังโรคสำคัญในด้านปศุสัตว์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่อายเดือนนี้ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอร่วมกับทีมงานได้ออกตรวจติดตามสัตว์โครงการธนาคารโคกระบือให้ปฏิบัติเป็นไปตามระเบียบเพื่อความถูกต้องของโครงการเป็นไปตามข้อสั่งการของจังหวัด และกิจกรรมเด่นที่ 2 สำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่อายร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานปศุสัตว์เขตและสวป.ลำปางได้ลงพื้นที่ เฝ้าระวังป้องกันควบคุม โรค ในด้านปศุสัตว์ในพื้นที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ได้รับ ความร่วมมือจากเกษตรกรเป็นอย่างดียิ่งและ เกษตรกรได้รับความพึงพอใจเป็นที่สุด โดย ในการเฝ้าระวังโรคครั้งนี้ท่านปศุสัตว์จังหวัด ท่านผอ.ส่วนสุขภาพเขต 5ได้มอบเวชภัณฑ์ไว้ในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อย และอำเภอพร้าวเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอพร้าวได้เฝ้าระวัง ตรวจเยี่ยมเกษตรกรรายย่อยให้มีการเฝ้าระวังโรค ASF ในพื้นที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และนี่คือทั้งหมดของกิจกรรมเด่นของอำเภอกลุ่มโซนที่1เดือนนี้